เออย่าย่าชนแล้วชนแล้วชนแล้วโอ้ยเอาละครับตอนนี้มาเริ่มโยกขึ้นโยกลงแล้วครับเปลี่ยนไปเลเวลสองอย่าดูว่าเจ้าเปาจะร่วงหรือจะรอดเอาแค่แล้วครับเพื่อนๆไซเรนเฮดวิ่งมาครับ เร็วเร็วเจ้าเปาเร็ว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 วิ่งไปวิ่งไปโอ้โหดิบไปดิบไป สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่เซ็นทรัลอีกเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอะไรเนี่ยเจ้าเปาเนี่ย
มาเล่นบ้านเหลี่ยม
มาเล่นบ้านลมอันแรกที่เจ้าเปาเล่นนี่คืออะไรเนี่ย
ตัวสลัด
โอ้เปาจะเป็นอะไรนะบอกเพื่อนๆก่อนดิ เราจะเป็นอะไร
ราชาปลาสลิด
<laughs> เราจะเป็นราชาปลาสลิดเหรอ โอเคครับก็วันนี้ที่เซ็นทรัลมีกิจกรรมนะครับบ้านลมแล้วก็บ่อบอลเดี๋ยวดูว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรให้เจ้าเปาบ้างแต่ว่าก็ให้เจ้าเปาปล่อยเข้าไปเล่นข้างในเรียบร้อยครับนู่นอยู่ข้างในนู่นนะเดี๋ยวไปให้เจ้าเปาเล่นไปก่อนครับเดี๋ยวกิจกรรมอย่างอื่นจะพาไปครับที่สองครับอันที่สองเจ้าเปาจะไปอันไหนครับบอกเพื่อนๆกันเลย อ๋อเข้านี้เหรออ่ะไปครับ โอ้อันนี้เป็นดง แกะนะครับอ่ะไม่ไปอีกเลย แล้วก็มีตรงนี้เป็นบ่อบอลนะครับ แล้วก็มีเรือด้วยอ่ะเปาขึ้นได้ขึ้นได้บอกพี่เขาเลยเอานนไปไปหาพี่เขา อ๋อมีเรือแบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆ พี่เดี๋ยวพี่เขาจะต้องไปตามเรือมาให้เราก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปนะครับ เป่าครับเฮ้ยโอ้โหขับเรือมาอย่างเท่ครับโอ้ตีโค้งตีโค้งตีโค้งเออโอ้โห อย่างเท่ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหขับไปเรื่อยครับขับไปเรื่อย โอ้โหดิฟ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 ครับมีดิฟด้วย เออย่าย่าชนแล้วชนแล้วชนแล้วโอ้ยเกือบโอ้ชนจนได้ พอกันนึกว่าไม่ชน เออโอ้โหกิจกรรมให้เด็กเล่นเยอะนะครับเยอะแยะเลยครับ เจ้าเปาก็ซื้อเป็นบัตรเหมามานะครับก็คือเล่นได้ไม่จำกัดรอบแล้วก็จำกัดจำนวนนะครับ เล่นได้สามร้อยบาทนะครับเล่นได้ทุกอย่างเลยครับ อ่าโอเคครับหลุดมาแล้วครับไปต่อได้ครับอ๋อ โอ้โหดิฟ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 ครับ เอออันนี้ต้องขับหลบเรือเอาเองนะ เออตีโค้งตีโค้งตีโค้งโอ้ยเบียดไปนิดนึงครับโอเคครับเรียบร้อยครับจากการแข่งเรือครับไปกันต่อครับเข้าอุโมงค์แล้วครับอ่ะไป ไปแล้ว นู่นครับเข้าสู่บ้านบอลไปอีกแล้วครับนู่นมีแกะอยู่ข้างบนด้วยนะ โอเคครับอันถัดไปที่เจ้าเปาจะลงครับก็คือบ้านบอลครับ ไปเลยโอ้ยลงไปแล้วโอ้โหเสร็จแล้วก็ ดำหายลงไปครับมุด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 หายไปเลย เอ้า หายไปแล้วเจ้าเปาอะ เพื่อนๆเห็นเจ้าเปาไหมเอ้าอยู่นี่เองที่บ้านบอลค่อนข้างลึกเนี่ยเพื่อนๆดูดิเจ้าเปาแบบลงไปมิดเลยอะ โอ้หายลงไปแล้วเจ้าเปา กระดุกกระดุกโผล่ขึ้นมาแล้ว อ่าโอเคครับก็เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานครับ เจ้าเปาชอบครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะโชว์กระโดดบ่อบอลกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูท่าแรกของเจ้าเปาครับเอาละครับท่าแรกก็คือท่ากบอบอบโอ้โหกระโดดเบามาก โอเคครับไปดูท่าที่สองของเจ้าเปานะครับ ท่าที่สองก็คือท่าโอ้ตกลงไปเองโถเอ้ยโถ อะไรเนี่ย เฮ้ยดีดีดิโอ้โหเพื่อนรอดูกันอยู่หนึ่งสองโอ้โหเหินหาวครับเหินหาว เรียบร้อย โอเคครับอันถัดไปที่เราจะไปครับก็คือโกคาร์ทครับเพื่อนๆ อ่าคันไหนคันไหน เดี๋ยวต้องบอกพี่เขาก่อนครับต้องบอกพี่เขาก่อนครับ โอ้โหพร้อมแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห ยังเร็วครับโอ้โห ไปแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาครับโอ้โหขับโกคาร์ทมาแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะตีโค้งมาหรือเปล่าครับ เออตีโค้งมาแล้วครับโอ้โหอย่างไวครับอย่างไวครับ โอ้ ไปแล้วครับโอ้โหเขาเท่เขาเท่ไปแล้ว แรงจริงครับแรงจริงครับ ไปแล้วครับ ตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลย โอ้โหอย่างแรงครับอย่างแรงครับโอ้โหแซงครับตอนนี้แซงครับ ตอนนี้แซงครับแล้วไงแล้วไงดิฟดิฟหรือเปล่า เอ้ยดิฟแล้วดิฟแล้วดิฟแล้วโอ้ ไปครับโอ้โหตอนนี้แรงมากครับ เฮ้ยเจอแล้วครับอุ้ยเซเลนเฮดกระสือเดินตามมาแล้วครับอุ้ยเซเลนเฮดกระสือวิ่งตามเจ้าเปาไปครับเฮ้ยจอดรอทำไมจอดรอทำไมหนีแล้วหนีแล้วมันตามมาแล้วเร็วเร็วเร็วเจ้าเปาต้องหนีแล้วเร็วเร็ววันนี้อุ้ยโอ้มันลอยตามเจ้าเปาใหญ่แล้วครับเพื่อนๆโอ้โหโอ้เจ้าเปาจะหนีทันหรือเปล่าครับเปาใจช่วยกันครับอุ้ยเจ้าเปาดิฟหนีไปครับโอ้ตอนนี้โอ้มันตามมาติดติดมันตามมาติดติดไปแล้วโอ้ยแย่แล้วครับเพื่อนไซเรนเฮดวิ่งมาครับ เร็วเร็วเจ้าเปาเร็ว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 หนีไปหนีไปโอ้โหดิฟไปดิฟไป มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้ดิฟดิฟดิฟไปดิฟเอียบ โอเคครับมาอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โหดิฟโชว์อย่างเท่อะไรเลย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  เกือบไปครับเกือบไปครับ เออไปกันต่อ โอ้ยมาแล้วครับ โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาก็ยึดครองสนามไปที่เรียบร้อยครับ โอ้โห ดิฟโชว์ไปอีกหนึ่งกลุ่มครับโอ้โหตอนนี้ เออตีโค้งปาดหน้าไปครับเออ ไปครับเจ้าเปาก็ สลับมาอยู่บนรถไฟครับ เอ้ารถไฟดับ ตอนนี้ เราก็ออกเดินทางไปกับขบวนรถไฟนะครับ ตามเจ้าเปาไปนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปวนรอบนะครับ <laughs> อ๋ออันนี้มันต้องแข่งกันใช่ไหมครับ แข่งกันตีเหรอ อ๋อมันต้องหมุนด้วยครับต้องรอมันหมุนครับ อันนี้เหรออันนี้หมุนได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ได้นี่นี้ได้ โอ้รถไฟนี่เร็วมากครับ ปูนชึกกระชักกระชึกกระชักกระชึกกระชัก หลังจากขึ้นรถไฟมาหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เจ้าเปาครับ เราเราจะเดินไปสัมภาษณ์ไปครับ นี่นั่งอย่างชิลมากเป็นไงบ้างครับ
ฟ้าจังดีเลย
เอ๊ะเจ้าเปาเข้าสู่ด่าน หมากระทิงดุเลยครับโอ้โหเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะไหวหรือไม่ไหวนะครับเพื่อนๆเอาใจช่วยกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาพร้อมแล้วครับ <laughs> บอกพี่เขาว่าขอเบาๆนะครับเอาละครับตอนนี้ หมามาแล้วครับโอ้ตอนนี้หมาเริ่มหมุนแล้วครับเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะล่วงหรือจะรอดนะครับ ผ่านไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้หมุนแบบ slow motion ก่อนนะครับตอนนี้หมายังไม่โยกขึ้นโยกลงครับ เอาละครับเอาละครับตอนนี้หมาเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ เออเออจับแน่นๆนะจับแน่นๆนะเออโหตอนนี้หมาควงสว่านเลยครับเพื่อนๆอ๋อหยุดแล้วหยุดแล้วโอ้โหกลับไปอีกฝั่งหนึ่งครับเอาละครับตอนนี้ เออโอ้เร็ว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  ตกใจหมด เอาละครับตอนนี้หมาเริ่มโยกขึ้นโยกลงแล้วครับเปลี่ยนเป็นเลเวลสองเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะล่วงหรือจะรอดเอาละครับตอนนี้เริ่มเร็วขึ้นครับเริ่มเร็วขึ้นแล้วโอ้โหตอนนี้โหม้าตัวนี้พยศมากเลยนะครับโอ้โห โอเคโอเคตอนนี้พอพอแค่นี้ครับพอแค่นี้ครับเอาเซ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 แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลนครปฐมสนุกไหม
สนุกครับ
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์เราไปสวัสดีด้วยบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว